สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินอ่อมกระดูกหมู อ่อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย ยำกึดๆๆๆ ค่ำแล้วพี่น้องมื้อนี้ เลิกงานมาแต่เว็นอยู่ ข้าอุ้มบักอ้ายเลาะ สาวบ้านสหาเฮ็ดให้ ออกอ้ายทวนๆ ใหม่ๆ เลยนี่ เบิ่ง เห็นบ่อ้ายพี่น้องเอ้ย <coughs> ต้มกับเปื่อยๆ มันยังมอนแข้วแน่ อันนี้ก็นึ่งใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย ติบข้าวกันบ่เก็บอันความร้อนพี่น้องเอ้ย คันตกแลงมานั่น นึ่งไว้จักหน่อยนั่นเย็นโลด มา บ่ต้องเว้าหลาย สำหรับบ่าวเหิน ยัด อ่อม อิหยังก็อ่อมมันคอหมูพี่น้องเอ้ย เอาสลามขึ้นก่อน พอดีแซ่บ บ่เค็ม มีแฮงยาวๆ พี่น้องเอ้ย เปื่อยดีขนาด โอ้โห ฮ้อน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  แซ่บครับพี่น้อง ตอนซดน้ำนี่มีแฮงขนาด หั่น ออกมาอีกแล้ว แซ่บแซ่บ ตัวกินนมซื่อบ่
ตัวกินนมซื่อๆ ตัวอีกแล้ว
กึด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  โอ้ ฮ้อนฮ้อน อ่อมใส่ผักกันจอง ใส่ผักอีตู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เพื่อ เดี๋ยวจัด เดี๋ยวจัด อัดคลิปก่อน อัดคลิปส่งงานก่อน คันว่ากับพี่น้องก็ถ่าเบิ่งอยู่ <laughs> อิหยัง คือสิบ่มี ก็คือเปิดสาธารณะอยู่ แซ่บ แซ่บปานนั้น เตะมีลงข้างล่างพี่น้องเอ้ย กระดูกอ่อนพี่น้อง กึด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  ยำยำ จักแม่นดูก จักแม่นแข้วพี่น้องเอ้ย ลืมเฮ็ดแจ่วมาจ้ำนำ แจ่วหัวโปกอะนะพี่น้อง โอ้ เปลี่ยนสีเลย มืดแล้วเปลี่ยนสี แกงใส่ผักขี้เหล็กก็สุดยอดเลยพี่น้อง คัก อ่อมบ่คือกันเด้พี่น้อง หลายคนหลายสูตร แซ่บพี่น้องเอ้ย บอกคำเดียวว่าแซ่บ ทั้งเหี่ยแตกหน้าผากเหลื่อมยาบๆ นี่ เอาคลิปนี้พอส่ำนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้า ไผเข้าเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจบ่าวเหินคำตาสวมเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย